เตรียมเชียร์สาวไทยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในรูปแบบ bubble เอฟ ไอ วี บี เผยว่าจะจัดการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในรูปแบบ bubble เพื่อลดการเดินทางในแต่ละสัปดาห์ และเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา สวัสดีครับมาพบกับผมช่างยอดในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี นะครับได้เปิดเผยว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ วี เอ็น แอล นะครับ จะจัดขึ้นในรูปแบบ bubble เพื่อความปลอดภัยต่อนักกีฬา และลดการเดินทางของการแข่งขันนะครับ ศึกเนชั่นลีกได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันไปในปี สองพันยี่สิบ จะมาจัดการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ยังให้ทีมเข้าร่วมแข่งขันเป็นทีมเดิมนะครับ รวมถึงชาติเจ้าภาพแต่ละสนามนะครับ เป็นชาติเดิม ขณะเดียวกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังไม่เบาบางลงเลยในหลายพื้นที่ทั่วโลก ทาง เอฟ ไอ วี บี จึงจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันเนชั่นลีก จากที่จะต้องเดินทางไปแข่งขันในแต่ละสนาม ในแต่ละสัปดาห์มาเป็นการแข่งขันในรูปแบบ bubble ทั้งนี้ เอฟ ไอ วี บี จะมาทำการเลือกชาติเจ้าภาพ ของทั้งในประเภททีมชายและทีมหญิงนะครับ โดยจะยังแข่งขันแบบเดิมคือทั้ง สิบหก ทีมแข่งขันแบบพบกันหมด และคัดเอา ห้า ทีม ห้า ทีมรวมเจ้าภาพด้วยนะครับ เข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ ไอ วี บี จะประกาศชาติเจ้าภาพ รวมถึงวันแข่งขันไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ แต่ว่าหลายคนก็ยังสงสัยว่าในการแข่งขันแบบ bubble เป็นยังไงนะครับ ในการแข่งขันแบบ bubble ก็คือนักกีฬารวมถึงเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของการแข่งขันนะครับ จะต้องเข้าไปกักตัวในโรงแรมที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดเตรียมเอาไว้ และสามารถเดินทางไปได้เพียงแค่โรงแรมที่พักสนามซ้อม และสนามแข่งขันเท่านั้นนะครับ และยังต้องมีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่เป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าถ้ามีข่าวอัปเดตเดี๋ยวช่างยอดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ